สวัสดี นี่เราเอง เราเนี่ยเป็นคนที่ชอบธรรมชาติมากๆเลยแหละ ชอบสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวเราเลย แต่มันก็จะมีสิ่งที่เราไม่โอเคสุดๆ อย่างเช่น ส่วนนี่เพื่อนเราเจอกันที่ไรเนี่ยมีเรื่องให้คุยอยู่ตลอด
เฮ้ยหวัดดีเพื่อน เป็นไงบ้าง เฮ้ยเป็นไงบ้างไม่เจอกันนานว่างไหมวันนี้
อืมเราคิดว่าเราอยากกลับบ้านอะเพราะว่าเดือนที่แล้วเราไม่ได้กลับเลย
โอเคเราก็กลับด้วย
โอเค ถ้างั้นเราเจอกันนะ
เจอกัน
ทำไมยังไม่มาอีกนะ อ้าวมาแล้วเหรอสอบวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็โอเคก็ทำได้แต่ที่เรานัดเธอมาวันนี้อะเราอยากจะบอกว่าถ้าเราสองคนขอจบความสัมพันธ์เพียงเท่านี้ได้ไหม
ใช่ค่ะ เรื่องนี้แหละ มันทำให้ปวดหัวมาก เอาเป็นว่าไปดูแล้วกัน
บางเรื่องเราก็รู้สึกอึดอัดเข้าใจไหม
ใช่เว้ยแกไม่คุยกับเรา
ไม่ไม่ มันต้องไม่จบแบบนี้สิ
ไงบ้าง
ก็โอเค แต่ที่เรานัดเธอมาวันนี้อะเราอยากจะบอกว่าถ้าเราเลิกความสัมพันธ์กับเธอตอนนี้ได้ไหม
ทำไมล่ะโอเคไม่เป็นไรเราเข้าใจอย่างน้อยก็แบบว่าเออเธอมาบอกเราตรงๆว่าเธอจะเลิกกับเราก็ยังอะไร
โอเคขอบคุณนะ
ใช่ มันต้องจบแบบนี้สิ